ดอกบางก็จะ บ้าน
อันนี้ไส้เดือนเล็กใช่ไหม
ใช่ครับอันนี้มันพัน เอ เอฟ อะครับ
พันเอเอฟ
ซื้อมาโลสี่ร้อยห้าสิบ
นี่นี่ก็ตกปลาได้เหมือนกัน
ได้ครับแต่มัน
ได้
กินก็ได้นะ
เล็กมันก็ใหญ่
ไอ้อย่างตัวใหญ่ยังเบิ่มเริ่มเลยน่ะ
ครับ
อันนั้นมันเวลาฝนตกออก
ยาวแค่แค่มัน เออ อันนั้น
อันนั้นขาวคลุ่มเลยอะ
เรียกมาผลเรียก
เลี้ยงเลี้ยงประมาณกี่เดือนครับท่าน
ประมาณสิบห้าวันก็มันก็จะขี้ออกมาแล้วเราก็ใช่
สิบห้าวันใช่ไหมครับ
เราก็เอาดินไปใส่ตรงโน้น
เราก็ อ่ามันร่อนเอาเอาเอาหางไว้ตรงนี้
ร้อนเราก็ไปตากแห้งแล้วมาแบบนี้
อ๋อ
ครับแล้วก็แพ็คใส่ถุง
อ๋อครับ
แล้วก็เอาไปโรยไม้ดอกไม้
ใช่ครับอันนี้มันจะมีประโยชน์ได้สองอย่างคือได้ขี้มันแล้วก็น้ำมันอยู่ข้างล่างเนี่ยเยี่ยวมันนะครับ
ไส้เดือน น้ำหมักมูลไส้เดือน อ๋อ
อ๋อ
เราก็เอาเยี่ยวมันไปทำเป็นเหมือนฮอร์โมนพืชเราไปลดผักลดไปได้
ครับ
อ๋อแต่เวลาทำก็ต้องทำอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วเราเราจะไปเอาพันธุ์มาจากไหนครับพวกนั้นเนี่ย
เราเราสั่งในเพจนะ
อ๋อเอามาเลี้ยง
มันมันพันใหญ่เยอะกว่านี้ก็มีแพงกว่านี้ก็มีเราเราเอาแค่แค่นี้
อ่า
อ๋อต้องทำอย่างนี้
อย่างอย่างวงบ่อนี้ปล่อยลงกี่ตัวครับท่าน
ประมาณโลนึงครับประมาณประมาณ
โลหนึ่งกิโลนะครับ
อันนี้
อ๋อ
อ่า
ก็ตั้งนะ
บ่อนี่จะมีรู
ใช่มีรูอยู่มีตะแกรง
เนี่ยน้ำ
รูเดียวครับรูใหญ่ฮะ
อ่า
ไม่ใหญ่มาก
แล้วเราเอาดินอะไรที่ว่าดิน
เรา อันนี้เราเราเลี้ยงด้วยขี้วัวไม่ได้ไม่ได้ดินใช้ขี้วัวเลี้ยง
อ๋อขี้วัวใช่ไหม เอาขี้วัว
เอาขี้วัวไปแช่น้ำใช่ครับ
ไม่ไม่ใช่ดินเปรี้ยวๆต้องเอาขี้วัว
อ่า
มาดิน
จะเอาดินไปนะมันก็มันจะไปเททิ้ง
แล้วก็ มีมีกรรมวิธีอยู่หลายอย่างอยู่คือเราไปแช่น้ำสิบห้าวัน
อืม
แต่นี้ก็ต้องหาหนังสือเอาหนังสือไปอ่านก่อนก่อนจะทำ
ขี้วัว ใช่ใช่ ครับมันจะมี
ต้องเอาไปอ่านบ้านที่นะ
ครับได้ แล้ว
อ่านนี้ก็ต้องเอากลับหนีก่อน
เอาถ่ายไปที่น่ะ
แล้วมีอัตราส่วนการใช้ไงครับท่าน
อ่ะแต่นี้
ตัวนี้ก็สิบห้าลูก อ่าปุ๋ยไอ้
ใช่ใช่ครับที่เราได้จากอ่าผลผลิตจากตัวนี้ครับแล้วก็
อ๋อเราเสร็จแล้วเราไปใช้เหรอ
ทำเนี่ย
ใช่
เราใช้ได้เลยไม่ต้องไปมีตามส่วนเราเรา
เอาก็เวลาใส่ต้นไม้ใส่อะไรสามารถใส่ได้เลยครับไม่ต้องไปเจือจางหนึ่งตัวอ่าโอเคสามารถใช้ได้เลยเนาะ
ช่างนั่นแหละ
ครับ
จอมันก็ทำ
ไอ้ตัวน้ำเหมือนกัน
ไม่ อ๋อ
ไม่เราก็ไม่คิดว่ามันจะทำอะ
มันปกติมันจะมีโชว์อยู่แล้วมันหมด
อ๋อครับผม สิบห้าวันนะครับ
นะ ตักแล้วหมุนหมุนให้เม็ดใหญ่มาลงนี่เม็ดเล็กมาลงนั่นไง
แล้วเป็น น้ำน้ำก็จะไหลออก ทางนี้ใช่ไหม
เราเราก็รดน้ำช่วงเช้าเรารดน้ำ
กลัวกลัวไหมไส้เดือนเนี่ย
เอากลับไปหมด
เช้า
อ๋อครับผม
เม็ดเล็กกันเอาไปตาก
พอพอให้มันชุ่มอะรดให้พอให้ชุ่มอย่าให้มันเปียกมันไม่ชอบ
ก่อนแล้วก็เอาไป เม็ดใหญ่เอากลับไปก่อน
อ๋อครับ
ให้ชุ่ม
เอาไปให้มันย่อยอีก
เช้าแล้วก็ก็หาน้ำครอบมันได้ไม่งั้นเดี๋ยวมัน
อ๋อเอาแต่เม็ดเล็กไปขาย
แหมแล้วก็
หลอก
เม็ดเล็กก็ไปตากให้มันแห้งอย่างนั้นเม็ดใหญ่เอา
มีคู่มือให้เราดูก็ดีนะวิธีการเลี้ยงนะ
อืมใช่ใช่
กลับให้มันย่อยสลาย
ขายโลเท่าไหร่
ครับ
อ๋อทำเป็นรูเหมือนรูเราให้มันระบายน้ำ
ใช่มีรูอยู่ข้างล่าง
หมุนเลยหมุนเลยหมุนไม่ก็ได้หมุนช้าก็ได้
อ่า อืม
เยี่ยวมันก็ได้ทั้ง
เม็ดใหญ่มันจะลงตรงนี้
ครับ
ปุ๋ยขี้วัวด้วยได้
อ๋อเขากรองเอาไส้เดือน
เยี่ยวไส้เดือนไส้เดือนด้วย
เขาไม่ได้กรองเม็ดใหญ่เม็ดเล็ก
เป็นปุ๋ยอีกแบบนึงเป็นปุ๋ยน้ำ
เม็ดใหญ่ด้วยเดี๋ยวเอากลับไป
เขากรองเอาตัวไส้เดือน
เอางี้ถ้าเอาจริงมันมีตลาดขายด้วยมีตลาดของมันไหม
น่าจะมีนะในเพจ
เราอะไรอย่าหลงตาม
อ๋อมี
เดี๋ยวตอนโมงมา
เปิดอยู่
เพจเพจขาย
ถ่ายรูปถ่ายรูป
ไส้เดือน
ถ่ายไส้เดือน
เพราะน้องเขาก็ทำอยู่ ทำทำทำเพจ
ครับ
เออเพราะเพื่อนผมเห็นเพื่อนมันทำไงเราก็คิดว่ามันไม่
อ่า
เราไม่ได้ไปดูมันจริงจัง
อ๋อพอพอปั่นพอปั่นแล้วก็จะได้กากแบบนี้
โลเท่าไหร่
ไอ้ผมซื้อมามันโลโลสี่ร้อยห้าสิบแต่ว่าแต่ไม่ได้ผมไม่เคยไปจำหน่ายไปขาย
อ่า
ตัวเล็กๆเนี่ยเหรอครับสี่ร้อยห้าสิบ
ใช่ครับ ปกติมันจะใหญ่กว่านี้ นี่มันเป็นลูกออกมาแล้วลูกออกมาแล้วแหละ
ตัวโลเท่าไหร่นะครับ
สี่ร้อยห้าสิบ
สี่ร้อยห้าสิบ
โอ้โห
เฉพาะตัวไส้เดือนล้วนๆไม่เกี่ยวกับดินนะ
ใช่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 
อาอายุมันนานไหมฮะ
ไส้เดือนอย่างเดียวประมาณสองปีอยู่ได้ประมาณ
ไส้เดือนอย่างเดียว
อยู่สองปีโอ้โหก็คุ้มนะพี่ลงทุนสองปี
สองปี
โอ้
ปีแค่สองปี
แป๊บเดียวก็โตแล้ว
แล้วก็โรงเรือมันต้องไปไหนนะต้อง
โรงเรียนก็ใส่ร่วม
อ๋อต้องลง
ไม่แล้วแล้วขี้มันไอ้ดินดินไส้เดือนอ่ะเอาไปขายโลเท่าไหร่
อันนี้เราขายเป็นถุงโลละยี่สิบห้าบาท
อ๋อยี่สิบห้าบาท โลนึงเหรอครับถุงหนึ่งอ่ะ
ใช่ถุงหนึ่งเขาจะทำ
ใช่ครับ
อ๋อยี่สิบห้าบาทนี่ก็คือ
เป็นแพ็คเพื่อนผมก็ทำเป็นแพ็คขาย
ได้เป็นมูลค่าหมดเลยวนเราวนอยู่
ถุงหน่อยเดียวโลนึงหน่อยเดียว
อันนี้ถ้าถ้าขี้มันหมดปุ๊บเราก็ไปเอาขี้วัวมาทำใหม่ ทำใหม่ทำ
อืม
อ๋อแต่มันจะยุบใช่ไหมฮะ
ใหม่ ใช่ครับ
ก็คือเราอะต้องทำให้มันหมดเลย
ครับ ใช่ใช่
ใช่ใช่
ให้มันเกลี้ยงมาเลยแล้วเราถึงจะเปลี่ยน
ก็ผมก็เอาไส้เดือน
ใช่
เป็นที่ว่าอ๋อ
ไปใส่ขี้วัว
แล้วแล้วแล้วขี้วัวเนี่ยต้องทิ้งไว้ก่อนไหมครับหรือว่าพอพอสดๆแล้วเอามา
คือขี้วัวเนี่ยเราต้องไปแช่น้ำก่อนสิบห้าคืนสิบห้าคืน
อ๋อครับ
สิบห้าคืน
ทุกทุกครั้งอะเวลาจะมาทำอ่ะใช่ครับเพื่อให้แก๊สพวกอะไรมันออก
ครับ
อ๋อสิบห้าคืนแช่น้ำให้มันท่วม
ครับ ใช่ครับครับแล้วก็ไปแผ่ผึ่งไว้
อัตราส่วนผสมยังไงนะฮะ
ก็ไม่ต้องใช้อะไรเลยใช้ขี้วัวอย่างเดียว
ขี้วัวอย่างเดียวไม่ไม่มีดินเลยเหรอ
ครับ ครับไม่มี
อ๋อไม่มี
อ๋อแล้ว
อ๋อ
ดินเลย
ใช้ขี้วัวเป็นอาหารมันในตัว
แล้วแล้วกี่กี่ถุงนะฮะ
ก็สิบห้าถุง
สิบห้าถุงแล้วก็ไส้เดือนโลหนึ่ง
ครับ
อืม
ขี้วัวเลยนะ ขี้วัวเลยถ้าใช้ปุ๋ยดีแล้วเป็นขี้วัว
ไม่แล้วเราต้องเติมทุกทุกกี่เดือน
ก็ต้องดูต้องดู
อ๋อเราดูแค่ปริมาณให้มันยุบไป
ดูดูว่ามันกินมันกิน มันกินอะไรเยอะไหมเยอะไหมเยอะก็ค่อยเติม
นอกนอกแล้วเราต้องเศษอาหารเราต้องใส่ไหมไม่ต้อง
ก็ใส่ได้ก็ดีเพราะมันเป็นอาหารเสริมมันปกติจะมีอยู่ผมจะเอาไอ้อาหารไอ้ไอ้พวกผักพวกผักอ่าที่มันเลี้ยงอะมามา
อ๋อ ผักอะไรเงี้ยมาใส่อ๋อ แล้วแล้วกี่
โรยหน้า
เราก็คอยสังเกตว่ามันยุบเราถึงจะมาเติม
ใช่ใช่ครับ
ก็คือเติมเติมขี้วัวไปเรื่อยๆเหรอ
ครับ
อ๋อคือคือสตาร์ทแรกคือแค่สิบสิบห้าสิบห้าถุงปุ๋ยแต่พอหลังจากนั้นก็ไม่ต้องเอาสิบห้าแล้วเราก็เอาเศษ
ใช่ใช่ใช่ ใช่
วัสดุไอ้พวกพืชอะไรใส่ไปเรื่อยๆ
ใช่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 
อืมแล้วก็ดูสังเกตดู
เป็นอาหารเสริมมันแหละเป็นอาหารเสริมปกติมันก็กินขี้วัวเป็นอาหารอยู่แล้ว
อืม
แล้วมันก็จะขี้ขึ้นมาข้างบนแล้วก็ตักเอามา ร่อน
ครับ นี่ร่อนทุกวันเลยเหรอครับ
ก็เป็นเป็นเอ่อต้องดูต้องดูไอ้หน้ามันว่ามันกินเยอะไหม
มันเราสังเกตยังไงฮะมันมันมี
เนี่ยเราย่อยอาหารยากป่ะ
มันขี้
กินไปเนี่ยแก้วเดียว
เป็นรูพรุนเป็นอะไร
อ่า ใช่ใช่ครับ
ย่อยจังเลย
แต่ถ้าเป็นเป็น
อืม
เขาเขามันย่อยไส้เรานี่
เป็น ไส้เดือนบ้านมันก็ใหญ่นะมันใหญ่มันจะมีกินอย่างเงี้ย
มันมันย่อยกระดูกอะไรเราด้วย
บนแล้ว
อ๋อ
แต่เราก็ประกาศขายทางเพจหรืออะไรเงี้ยครับหรือว่ามีคนมารับซื้อ
เราน่าจะไป
ไม่ไม่มีครับเราแค่เป็น
ถึงไอ้นี่
อ๋อ
ตัวอย่าง
ก่อน
เป็นตัวอย่างเฉย
ไว้ให้ให้เป็นไปต่อยอดกันต่อ
ก่อนที่ เขาจะไอ้นี่
เราทำเยอะไม่ได้มันพื้นที่เราน้อยแล้วก็
ๆครับ
นี่แต่จะได้ตังค์ให้ชูได้เพื่อนผมยังทำเลยทำเป็นแพ็คเลย
อืม
ทำเพจแล้วก็
ทำง่ายมาเช้ามันก็รดน้ำเดียวรดน้ำเช้า
ทำมัน มันเอาไว้เป็นอาชีพเสริมอ่ะมันไม่จำเป็นที่ต้องมา
อ๋อรดน้ำทุกเช้าก็
ครับ
มันไม่ได้ดูแลแลยากไง
แล้วแล้วข้างล่างมันมียังไงฮะ
พวกนี้น่าจะลองเลย
ก็เป็นตะแกรง
อืมน่าน่าสนนะพี่ว่า
ที่
ตัวรอน้ำมันลงไป
ที่มันเนี่ยขึ้นอย่างเงี้ยใช้วงช่วง
อ๋อให้ให้มันระบายน้ำ
แล้วดูแลไม่ยากด้วย
ใช่ เยี่ยวมันก็จะลงไปข้างล่างแล้วก็
อืม
ก็คือรูใหญ่ไหมครับหรือยังไง
ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่มันจะเป็น
อ๋อแค่เป็นตะแกรงไม่ให้ดินมันทรุดลงไปแค่นั้น
ใช่ใช่
หนึ่งงานที่ไปไว้
แล้วก็เอาละเอาเอาน้ำ
อืม
มัน
ทำทำในเทศบาลได้มันง่ายไง
ก็นี่คือ casing casing อ่า
อืมใช่ใช่
ขอบแค่ขอบเดียว
หนึ่งอย่าง
อ๋อมีแค่วงวงอย่างเดียวแต่แต่ไม่ใช่วงตันใช่ไหมครับ
คู่คู่คู่กับเลี้ยงไก่
ไม่ต่างไม่ต่าง
แล้วก็เอาตะแกรงตะแกรงอย่างเงี้ย
ใช่ไม่ไม่ให้เพื่อไม่ให้ลูกตัวมันออก
ตะแกรงอย่างเงี้ยเหรอครับ
ครับ
อืมปูพื้นป้องกันที่ขี้มันจะร่วงไป
โอ้ไม่ได้
อืม
โอเคครับ
อ๋อแล้วก็มีไอ้นั่น
อันนี้สาธิตหน่อยนะว่าว่าใช้งานยังไง
รองน้ำไว้อีกทีนึง
ครับผมขอบคุณครับเดี๋ยวไปดูนู้น
ครับขอบคุณครับพี่ขอขออนุญาตแนะนำตัวเองหนึ่งครับพี่พอดีถ่ายลงช่องวีถีคนบ้านๆแบบพอเพียงนะ
อ๋อ
จากช่อง YouTube นะครับขอขอพี่แนะนำตัวเองนิดนึงครับจาก
อ๋อผมจ่าสิบเอกวีรพัฒน์พินิจิตครับ
ครับ
เป็นวิทยากรในอ่าฐานการเรียนรู้ของ ของบชลหนึ่งเกี่ยวกับอ่าหมอดินแล้วก็คนอาถาแล้วก็การเลี้ยงไส้เดือน
ครับ ครับ ครับผม
ครับ
ครับจากหน่วยงานไหนครับพี่
อ่ากองบัญชาการที่รบที่หนึ่งครับ
อ่าที่ที่ที่ไหนอำเภออะไรจังหวัดอะไร
อ่าอำเภอเกาะจันทร์ครับจังหวัดชลบุรีครับ
โอเคขอบคุณพี่พี่ชื่อเล่นพี่อะไรนะครับ
ชื่อเล่นชื่อพัดครับ
อ๋อครับขอบคุณพี่อะไรนะ
จ่าจ่าพัดครับ
อ่าพี่พัฒน์นะครับที่ให้ความรู้กับพวกเรานะครับก็มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์กันครับขอบคุณพี่ครับขอบคุณมากครับพี่ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับครับ